จริงหรือเปล่าที่ชีวิตเนี่ยมีขึ้นแล้วก็ต้องมีลงนะครับ หลายคนนะครับเชื่อแบบนั้นก็ได้ผลแบบนั้นจริงๆทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมีความเชื่อที่ปลูกฝังมานะครับซึ่งเป็นความเชื่อที่อาจจะไม่ได้ถูกต้องหรอกแต่ปลูกฝังมาอยู่ในสมองแล้วนะครับดังนั้นพอเราเชื่อว่าชีวิตมีขึ้นก็ต้องมีลงนะครับหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่าหมอดูผู้แม่นที่สุดในโลกนะครับแปลจากหนังสือภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า As a Man Thinketh นะครับโดยอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีเนี่ยได้พูดเรื่องหนึ่งได้น่าสนใจมากบอกว่าอะไรก็ตามที่เราคิดสิ่งนั้นจะเกิดในโลกความเป็นจริงของเราเสมอนะครับใครก็ตามที่ชีวิตมีขึ้นแล้วก็ต้องมีลงแล้วเชื่อแบบนั้นทุกครั้งที่ชีวิตขึ้นสูงประสบความสำเร็จสมองก็จะเริ่มเปิดรับแล้วว่ามันจะต้องมีอะไรบางอย่างนะครับที่ทำให้เราเนี่ยชีวิตตกต่ำลงแล้วผลสุดท้ายสมองก็จะรับสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตนะครับแล้วก็กลายเป็นความจริงในชีวิตของเรานะครับแต่ในสิ่งที่กลับกันก็คือถ้าเราเปลี่ยนใหม่นะครับตัดคำว่าชีวิตมีขึ้นแล้วก็มีลงออกไปกลายว่าชีวิตฉันเป็นคนที่สำเร็จง่ายๆสบายๆเป็นชีวิตที่สูงขึ้นทางเดียวถ้าเราพูดแบบนี้กับตัวเองทุกๆวันนะครับจนกระทั่งมันกลายเป็นสิ่งที่อยู่ในสมองเราเลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือชีวิตเราก็จะสูงขึ้นทางเดียวนะครับผม confirm จากการที่ผมไปเรียนกับอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีมาประมาณ4ปีนะครับชีวิตผมสูงขึ้นทางเดียวตลอดเลยแล้วชีวิตไม่ค่อยต่ำลงเลยก่อนหน้านี้ชีวิตผมมีขึ้นมีลงตลอดชีวิตเลยเพราะว่าผมเคยมีความเชื่อแบบคนโบราณว่าชีวิตก็ต้องมีขึ้นและต้องมีลงแต่พอเราเปลี่ยนความคิดของเรานะครับคนคนเดิมแต่แค่เปลี่ยนความคิดนะครับการกระทำก็จะเปลี่ยนเลยเหมือนแก้วนี้ครับถ้าผมบอกว่าลองสังเกตดูสิเนี่ยแก้วนี้นะเป็นแก้วสีชมพูนะครับเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันมีสีชมพูเต็มไปหมดเลยทุกคนจะเห็นแต่สีชมพูไปหมดเลยแต่จริงๆอย่าลืมนะครับมันมีสีทองอยู่ด้วยดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่เราโฟกัสสิ่งใดสมองจะมองเห็นแต่สิ่งนั้นถ้าเราไม่ได้นึกถึงว่ามันมีสีทองเราจะไม่เห็นสีทองอีกเลยเหมือนกันนะครับถ้าชีวิตเรามองเห็นแต่สิ่งที่สูงขึ้นทางเดียวชีวิตเราก็จะเห็นแต่โอกาสอะทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคอย่างช่วง Covid นะครับหลายคนอาจจะธุรกิจแย่ลงนะผมกลับเกิดธุรกิจที่2ที่3ขึ้นมาในช่วง Covid หลายคนตอนน้ำท่วมนะครับอาจจะรู้สึกว่าชีวิตสูญเสียแต่ช่วงหลังน้ำท่วมทำให้ผมรู้ว่าเราจะต้องไม่มีรายได้ทางเดียวนะผมก็เริ่มมีรายได้ตั้งแต่1 2 3 จนปัจจุบันเนี่ยมีรายได้เกิน10ทางแล้วดังนั้นเห็นไหมครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่สมองของเราถูกจูนใหม่ว่าเฮ้ยชีวิตฉันเนี่ยสูงขึ้นทางเดียวสมองเราก็พยายามหาเหตุการณ์อะไรต่างๆมาสนับสนุนความคิดของเราให้มันเป็นจริงนะครับดังนั้นให้กำลังใจทุกคนนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะเกิดเรื่องท้าทายอะไรสิ่งเหล่านั้นทำให้เรามีชีวิตสูงขึ้นทางเดียวเสมอแน่นอนครับรักทุกคนขออวยพรทุกคนนะครับให้สูงขึ้นทางเดียวสวัสดีครับ